โอ้ฝนตกฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ว้ารถ โอ้นี่กลายเป็นแอ่งแล้วน้ำขังแล้ว <laughs> ก็สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะฮะ 0929712788 นะครับ เมื่อวานทำงานก็4คันนะฮะ อีซูออนิว โตต้าฟอร์จูเนอร์ โตต้ารีโว นะครับ เครื่องส่วนนิสสันเนี่ย จอดอยู่นู่นนะครับนู่นนาวาร่านะครับ วันนี้ก็ ถ่ายให้ดูนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้วนะครับ นาวาร่านะครับอะไรก็อยู่นู่นนะครับ วันนี้ก็ ประกอบ ไปเรื่อยๆนะครับได้เสื้อมาก็มาประกอบเสื้อแล้วนะ นี่ เนี่ยครับ ประกอบไปเรื่อยๆประกอบตั้งแต่วันที่ 20นะครับ แล้วก็ อะไรนะ เนี่ยนะครับประกอบหมดแล้ว ไขค่าตาม สเปคตามคู่มือนะครับ ที่เราดูในโทรศัพท์นะ มันก็จะมีนะครับ ตัวนี้ ขัดปอกนะครับ ขัดปอก แล้วก็ชาบอกชาบก้านนะครับ ชาบอกชาบก้าน ก็ พอดีมันมีงานทุกวันนะมีงานทุกวันนะครับ ก็เจ้าของรถก็ ไม่ ต้องรอนะคือเพราะว่า งานผมมันมีทุกวันนะครับงานผมมีทุกวันนะครับ คือถ้ามีเงินมา ตั้งแต่แรกนะ เพราะว่ารถคันนี้มันรื้อไว้ตั้งนานแล้วนะครับ มีภาค1ภาค2ภาค3อันนี้ภาค4เนี่ยนะครับ เจ้าของรถก็ไม่มีเงินนะฮะเงินน้อยก็ต้องไป ยืมนะครับต้องไปยืมผมก็เข้าใจนะครับว่า จะเอาเงินมาทำรถต้องใช้รถมันก็ต้องไปยืมเขาใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีนะครับแต่ก็ กว่าจะได้มาเนี่ย รถมันก็จอดฟรีแบบจอดทิ้งไว้ นานนะครับ นะฮะ ส่วน การทำงานเนี่ยผมทำทุกวันอยู่แล้วนะครับทำทุกวัน ว่าอะไรผมก็นั่งล้างเนี่ยนะ นั่งล้างนะครับ นี่ พวกเนี้ยมันมีแต่กาว <laughs> เนี่ย ล้างอันนี้อันเดียวเนี่ย เป็นชั่วโมง มันมีแต่กาวนะครับ ไอ้ตรงไหนที่ไม่ควรทากาวเขาก็ทามานะครับ เนี่ยผมนั่งล้างเนี่ยคือ ถ้าผมทำราคาถูกๆนะ จริงๆผมไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ ผมก็แซะตามร่องเนี่ยแล้วผมก็ประกบคืนประกอบเป็นตัวล้างทีหลังก็ได้ลูกค้าก็ดูไม่ออกหรอก นะครับแต่มันไม่ใช่นิสัยผม คือมันรื้อผมเนี่ยรื้อเป็นชิ้นเนี่ยเพื่อ จะมาเริ่มใหม่ก็คือให้ทุกอย่างมันสะอาดหมดนะครับเนี่ยมีแต่กาว ปั๊มน้ำมันก็มีแต่กาวฝาหน้านะมีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับจะมีแต่กาวเนี่ย นี่ผมแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ ถ้าไม่แช่ไว้นะครับมันจะไม่ค่อยออก แล้วเราก็ต้องมานั่งแซะนะครับต้องมีเวลาว่างจริงๆ ถึงจะมานั่งแซะแล้วอย่างคือ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมทำงานคนเดียวนะผมไม่มีลูกน้อง นะครับ ก็เห็นใจเจ้าของรถนะเพราะว่าโอนเงินมาทั้งหมดเนี่ย 27,000 จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกตามตรงเลยว่า 27,000 เนี่ยมันไม่พอหรอกนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมก็พยายามจะทำให้มันอยู่ในงบประมาณ นะครับที่ เจ้าของรถ พอมีนะครับ ที่เขาพอมีนะก็ช่วยๆกันไปนะครับแต่เรื่องเวลาเนี่ย ลูกค้าต้องทำใจหน่อยนะครับต้องรอนะครับก็สิ้นเดือนเนี้ยผมพยายามจะทำให้เสร็จแต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมก็ตอนตั้งแต่ ผมป่วยนะ มันไม่มีเงินไม่มีรายได้เข้ามานะครับผมก็ต้องหารายได้เข้ามาก่อนนะครับแต่งานเนี่ยผมว่างปุ๊บเนี่ยถ้าว่างปุ๊บผมก็เดินกลับมา นั่งล้างนั่งอะไรเนี่ย พอล้างพวกนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันจะประกอบเป็นตัวนะครับฝาผมยังไม่ได้ไปเอาเลยนะ ฝาสูบก็ยังไม่ได้ไปเอาเลยนะครับมันยังไม่มีเวลาไป เดี๋ยวไปแล้วก็จะไปเอามานะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับ เงินลูกค้าเนี่ย ก็เปรียบเหมือน อะไรอ่ะ มันเป็นความสำคัญของเขานะครับ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวนะครับเผลอๆเนี่ย ที่ผมตีไปราคาในไลน์อาจจะไม่ถึงด้วยนะ เพราะว่าบางอย่างผมก็ตัดออกนะครับบางอย่างผมตัดออก พวกแป๊บน้ำเนี่ย ผมบังคับเปลี่ยนนะเพราะว่ามันผุแล้วนะแป๊บน้ำที่เป็นแป๊บใหญ่อะแล้วก็มีแป๊บไอ้งอๆเล็กๆเนี่ยแพงนะ ตรงกองน้ำมันเครื่องไอ้ตัวนั้นมันรื้อยากนะครับผมก็เลยเปลี่ยนไปเลยนะ อันไหนที่เราเห็นว่ามันควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่จริงๆแล้วถ้าทำเอาแบบใช้ได้นะครับ ไม่ต้องรื้ออะไรก็ได้นะรื้อแค่อ่าง เป็นสูบไหนก็ทำแค่สูบนั้นนะครับ นะเป็นสูบไหนก็ทำแค่สูบนั้นแต่ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าเครื่องที่เขาทำมาเนี่ย มันทำมาแบบไหนนะครับ พอเราทำแก้ตรงนั้นไปถ้ามันหาย แล้วเดี๋ยวมันก็ไปเป็นอย่างอื่นอีกนะครับไหนๆก็รื้อแล้วก็รื้อมาทำล้างใหม่นะครับล้างใหม่เลย เพราะว่าผมลองไปหลายรอบแล้วนะครับแล้วมันเห็นคันเกะกะลูกตาเนี่ยรื้อใหม่หมดเลยเนี่ยมันต้องซีลใหม่นะครับ กาวนี่ก็จะเป็นกาวที่แบบพอมันโดนน้ำมันเนี่ยมันจะลุ่ยมันยุ่ยนะครับถ้ากาวบางยี่ห้อมันจะไม่ลุ่ยไม่ยุ่ยนะครับ มันจะยังเป็นก้อนอยู่แต่เราก็มาขูดเอานะมันจะออกเป็นแผ่นเป็นก้อนเลยมันจะไม่ลุ่ยไม่เป็นขุยแบบเนี้ยเนี่ย พวกเนี้ยกาวแบบเนี้ยถ้าโดนน้ำมันเครื่องอ่ะมันเป็นขุย มันจะนิ่มๆยุ่ยๆเหมือนซิลิโคนเด้งได้เด้งไปเด้งมาแต่ถ้ากาวดีๆมันจะเป็นก้อนแข็งเลยครับ มันจะเป็นก้อนแข็งเลยถ้ากาวดีๆนะ เพราะว่าผมก็ใช้กาวแบบพวกนี้แหละครับ ถ้าไอแบบอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยใช้หรอกมันเห็นแล้วมันพอมันปิ้นออกไปนะเวลามันแห้งมากๆแล้วเราเขี่ยๆดูอะแค่เอาเบนซินไปลูบหน่อยเดียวมันยุ่ยเลยนะครับ ก็หลายอย่างนะครับที่ซื้อแผ่นคลัตช์ก็เปลี่ยนแล้ว แผ่นคลัตช์ก็ซื้อมาให้เอาซื้อมาให้ใหม่นะครับ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูอะไรพวกท่อน้ำนะ มา นี่ครับอะไรนะ เนี่ยอะไรแค่นี้หมื่นกว่าเกือบ 20,000นะครับ แพงเนี่ยอันนี้ประเก็นนะ ประเก็นนะครับ เก็นแท้นี่ที่ว่าผมต้องบังคับเปลี่ยนก็คือท่อนี้นะครับ ท่อน้ำของแท้เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับท่อนี้นะครับ แล้วก็อีกท่อหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยเห็นเล็กๆนี้แพงมากเลยนะครับเนี่ยท่อนี้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงกรองน้ำมันเครื่องนะ มันจะหลบอยู่ซึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนยากนะครับเพราะว่ามันต้องถอด oil cooler ออกนะครับ ต้องถอด oil cooler ออก <coughs> โอ้ย นี่ อะไรที่เหลือนะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนไอ้พวก หมวกวาล์วเนี่ยผมใช้เป็นของแท้นะอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับนี่ยังไม่ได้แกะอะไรเลย แกะแค่ ซีลคอหลังนะครับเนี่ย อันนี้ซีลคอหน้าเดี๋ยวล้างฝาหน้าอะไรเสร็จแล้วค่อยใส่ ก็จะเป็นชุดโอชิกาวะนะครับไม่ใช่ของแท้นะ เพราะของแท้เราต้องซื้อแยกก็คือตามงบประมาณนะ เราก็ต้องดูลูกค้าด้วยนะครับว่าเขามีให้เราแค่ไหนนะครับเขาสุดๆของเขาแล้วนะ เราก็ต้องเห็นใจเขานะครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีรายได้แล้วก็ เนี่ยเขาก็อยากจะได้รถไปทำงานเพื่อเอารถไปขายของนะครับ หาเงิน นะครับ แต่ก็ต้องรอนะครับ ต้องรอยังไงได้ใช้แน่นอนนะครับ ได้ใช้รถแน่นอน ผมพยายามจะเร่งให้เสร็จ ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ แต่ก็อีกไม่กี่วันมันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะ เพราะว่าตัวผมก็ยังเจ็บอยู่ก็เดี๋ยวจะ พอประกอบเครื่องเสร็จอะไรเสร็จก็จะมีคนมาช่วยยกขึ้นนะ เพราะผมทำคนเดียวยังไม่ไหวนะ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยยกขึ้น แต่อันนี้ก็คือสามารถเดินทำนู่นนี่นั่นได้นะครับ แต่ยกของหนักก็ยังไม่ไหวนะ ถึงจะมีเครื่องมือช่วยก็ต้องมีคนช่วยประคองนะ เดี๋ยว ให้ทีมงานเมื่อวานเขามาแล้วนะ เมื่อวานมาว่าพี่มีอะไรให้ช่วยไหม เพราะว่าร้านเขาว่างฮะเขาว่างงานกันก็เลยส่งลูกน้องมาช่วย แต่เมื่อวานก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรก็เลยให้เขากลับไปก่อนนะ นี่ เนี่ยซีลวาล์วนะครับ เป็นของแท้ อันนี้ผมซื้อตั้งแต่ชุดไหนวะ มันมีรอบแรกรอบสองอะไรนะผมซื้อไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยที่ลองเปลี่ยนอ่ะ เอามาใส่รวมกันอยู่ในนี้แหละนะครับ กาวประเก็น ทุกอย่างมันเวลาเราลองเนี่ย มันก็เป็นเงินทั้งนั้นแหละครับ ลองแล้วมันไม่หายนะครับ ลูกค้าก็เสียแค่ ค่าอะไหล่นะครับ รอบแรกๆค่าแรงอะไรผมก็ไม่ได้คิดนะ ทีนี้พอทำเครื่องเนี่ยผมก็จะคิดเป็น ค่าแรงปกติเลยนะครับ คือเราช่วยได้ในส่วนเรื่องอะไหล่นะครับ เรื่องค่าแรงก็นิดหน่อยนะครับ ลงให้ได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น เรื่องปกติของการทำงานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรา ใจดีกับทุกคนทุกคนบ่อยๆนะมันก็ไม่ไหวนะครับ ค่าแรงก็จะเป็นราคาที่ ผม คิดกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่แพงหรอกครับค่าแรงผมเนี่ย <laughs> นะแต่ค่าอะไหล่ก็คือเราก็เลือก อันไหนที่มันนั่นจริงๆเราก็เปลี่ยนนะครับ ตอนแรก ลูกค้าในใจลูกค้าสัก10,000 กว่าบาทเนี่ย มันน่าจะทำได้นะอะไรเงี้ย แต่ผมบอกว่ามันไม่ได้หรอกนะครับ เอาง่ายๆเลยแค่ จะซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็หลายร้อยแล้วอะพอมันรวมๆกันนะมันก็เป็นหมื่นนะ มันคือเราทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ยไอ้ทำ10,000 กว่าบาทเนี่ย มันทำยากนะครับ ถ้าทำได้มันก็แบบลวกๆอะนะ ลวกๆไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็ซื้อแหวนชุดหนึ่งนะครับ ซื้อแหวนชุดหนึ่งแล้วก็เปิดอ่าง เปิดอ่างอย่างเดียว เปิดอ่าง เปิดถอด เปิดฝาสูบ เปิดอ่าง แล้วก็ทำสูบ2ที่มันมีปัญหา ไอ้3สูบที่เหลือก็ไม่ต้องไปทำอะไร ทีนี้ก็วัดดวงไปสิว่าใช้งานออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าแบบนี้เราทำไปเนี่ย ที่ผมตีไปประมาณ 30,000 กว่าบาทนะ ประมาณ 33,000 นะครับ ผมตีราคาไปนะครับ เพราะว่า คือเราต้องกันตัวเองด้วยนะว่าเผื่อบางทีเรามองข้ามไปนะแต่ก็เฉพาะค่าอะไหล่ก็ 18,000 19,000 แล้วนะ เฉพาะค่าอะไหล่อะรอบแรกแล้วก็รอบหลังเนี่ย แค่เฉพาะค่าอะไหล่ก็หลายตังค์แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ส่งโรงกลึงไปทำอีกนะครับ ส่งโรงกลึงไปทำอีก มันก็หลายบาทเลยนะครับ เนี่ยน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกแหละนะน้ำมันเครื่องชุดแรกก็เปลี่ยนไปแล้วอันนี้มาชุด2อีกเนี่ยน้ำมันเครื่องวางอย่างเนี้ย นะครับก็ต้องให้เข้าใจนะครับว่างานแบบนี้นะฮะ ขี้หมูขี้หมาก็แก๊กก็ต้องมี 20,000 อยู่แล้วนะครับในหมื่นกว่าบาทเนี่ยยากนะครับนอกจากทำเองนะฮะ นอกจากทำเองก็ สรุปก็ สิ้นเดือนเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าจะเสร็จไหมนะครับเดี๋ยวผมโทรบอกลูกค้านะถ้าลูกค้าเจ้าของรถยังถ้าได้ดูนะครับก็ผมจะถ่ายให้ดูวันนี้ก็คือ ผมก็ประกอบเรื่อยๆนะประกอบเรื่อยแล้วก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ยังไง ได้ใช้รถแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันก็จอดรอเจ้าของแล้วนะ จอดรอเจ้าของเพื่อจะเอาเงินมาให้ทำ นานแล้วนะครับ แต่เวลาเอาเงินมาให้เนี่ยอย่าเร่งนะผมบอกเลยอย่าเร่งนะครับ อย่าเร่งนะฮะถ้าเร่งเนี่ยเงิน 27,000 นี่ที่โอนมาผมโอนเงินคืนให้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมเนี่ยไม่เป็นปัญหาเรื่องเงินนะฮะ ผมโอนเงินให้เดี๋ยวนั้นแล้วครับเครื่องมันก็จะกองอยู่ท้ายรถนะ ครับผมทำทุกวันนะครับผมไม่ใช่ไม่ทำนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ ให้เข้าใจนะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ